สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูพลอยนะคะ เรื่องวัฏจักรของหินค่ะ วัฏจักรของหินนะคะ วัฏจักรของหินคืออะไร วัฏจักรของหินก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหมุนเวียนไปในลักษณะที่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกนะคะ วัฏจักรของหินแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงไปมาของหินทั้ง 3 ประเภทนะคะ ก็คือได้แก่หินอัคนี หินตะกอนแล้วก็หินแปรนะคะ ซึ่งจะเกิดหมุนเวียนกันอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเราทราบนะคะว่าหินอัคนีเนี่ยเกิดจากการเย็นตัวของแมกมานะคะ เมื่อหินอัคนีเย็นตัวลงนะคะ มันก็จะมีการทับถมนะคะของตะกอน เมื่อถูกแรงกดดันทับถมของตะกอนนะคะ ก็จะมีการเชื่อมประสานกันจนกลายเป็น หินตะกอนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็ หินแปรนะคะเกิดจากการแปรสภาพของหินเดิม ซึ่งอาจจะเป็นทั้งหินอัคนี หินตะกอนหรือหินแปรนะคะ โดยมีปัจจัยหลายอย่างนะคะ โดยการกระทำของความร้อน ความดัน และปฏิกิริยาเคมีทำให้เกิดการเปลี่ยนสภาพจากหินชนิดหนึ่งไปยังอีกหินชนิดหนึ่งนะคะ แล้วเราสรุปได้ว่านะคะวัฏจักรของหินเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปมาของหินอัคนี หินตะกอนและหินแปร ซึ่งเกิดขึ้นต่อเนื่องกันตลอดเวลา นั่นก็เป็นที่มาของวัฏจักรของหินนั่นเองค่ะ